สนใจอยากจะสิ้นกรรมพ้นกรรมดับกรรมแก้กรรม เรารวมไว้ให้หนึ่งเรื่องแก้กรรมจะแก้ยังไง เราวิ่งแก้กรรมกันผิดวิธีไปสะเดาะเคราะห์บนบานศาลกล่าวบวงสรวงบังสกุลเป็นตาย พระพุทธเจ้าบอกไม่ใช่ ไม่สามารถพ้นจากกรรมได้ วิธีแก้กรรมวิธีเดียวคือพระองค์ตรัสว่า อริยอัตถังคิกมัคนี้นั่นเองคือกัมมนิโรธคามินีปฏิปทา อริยะคือประเสริฐอัตถังคือ8คิกมัคคือหนทางหนทาง8ทางอันประเสริฐนี้นั่นเองคือกัมมะกรรมนิโรธคือดับคามินีปฏิปทาปฏิปทาดับกรรมตรงๆดังนั้นการดับกรรมดับได้พ้นกรรมพ้นได้ด้วยมรรคมีองค์8มรรคมีองค์8นั้น2ข้อแรกเป็นส่วนของปัญญา3ข้อกลางเป็นศีล3ข้อท้ายเป็นสมาธิ นั่นคือศีลสมาธิปัญญานั่นเอง หรือพระองค์ย่อเหลือ2คือสมถะกับวิปัสสนา พระองค์ย่อเหลือ1คืออานาปานสติ ด้วยการนั่งรู้ลมหายใจเข้าออกเพียงเท่านี้ มรรคมีองค์8ครบแก้กรรมได้แล้ว พ้นจากกรรมได้แล้ว และจัดว่าเป็นผู้มีสมถวิปัสสนาเคียงคู่กันไปเข้าคู่กันได้อย่างแน่นแฟ้น และเป็นเหตุให้กรรมของเราทั้งหมดสิ้นไปได้ และยังเป็นเหตุที่พระองค์บอกว่าความเป็นกุศลทั้งหลายจะไหลรวมลงสู่ใจของบุคคลนั้น อยากสร้างกุศลใช่ไหมสร้างง่ายๆด้วยการนั่งรู้ลมหายใจเข้าออก ขณะรู้ลมเนี่ยใจเราจะเกาะอยู่กับลมหายใจ เรียกว่าจิตมีอารมณ์อันเดียว ละการเพ่งอาศัยอารมณ์ต่างๆเสีย อาศัยการเพ่ง โดยมีอารมณ์อันเดียว คือลมหายใจ ซึ่งพระองค์ตรัสว่าลมหายใจนี้เป็นกายอันหนึ่งอันหนึ่งในกายทั้งหลาย ใครมารู้ลมหายใจชื่อว่าเป็นผู้มีสติมีสัมปชัญญะ พระองค์บอกภิกขุทั้งหลาย ลมหายใจเข้าและลมหายใจออกนี้เป็นกายอันหนึ่งอันหนึ่งในกายทั้งหลายเพราะเหตุนั้นในเรื่องนี้ภิกขุนั้นย่อมชื่อว่าเป็นผู้ตามเห็นกายในกายอยู่เป็นประจำมีความเพียรเผากิเลสมีสัมปชัญญะมีสตินำอภิชฌาและโทมนัสในโลกออกเสียได้ แค่นั่งรู้ลมหายใจเข้าออกรู้แค่นี้ไม่ไปรู้อย่างอื่นไม่คิดไม่นึกอดีตอนาคตอะไร แค่นี้ พระองค์บอกว่าเรากำลังเพียรเผากิเลสแล้ว เรามีสติมีสัมปชัญญะแล้ว และการทำเพียงแค่นี้ พระองค์ให้ทำเวลาก่อนจะตาย ก่อนตายเธอทำแค่นี้ การเจริญอานาปานสติแบบนี้ชื่อว่าสติปัฏฐานสี่บริบูรณ์ เมื่อสติปัฏฐานสี่บริบูรณ์แล้วพระองค์ตรัสว่าโพชฌงค์เจ็ดจะบริบูรณ์คือองค์ตรัสรู้ธรรม เมื่อโพชฌงค์เจ็ดบริบูรณ์แล้วพระองค์ตรัสว่าวิชาและวิมุตติจะบริบูรณ์ การรู้ลมหายใจนั้นพระองค์ยังเรียกอีกอย่างว่าเป็นกายคตาสติการเอาจิตอยู่กับกายเพราะลมนั้นเป็นกายอันหนึ่งในกายทั้งหลาย ดังนั้นการรู้ลมหายใจจึงเรียกว่าเป็นกายคตาสติด้วย และพระองค์ตรัสว่ากายคตาสติอันชนเหล่าใดไม่หลงลืมอมตะชื่อว่าอันชนเหล่านั้นไม่หลงลืม อมตะคือความไม่ตาย ถ้าก่อนตายเราไม่ลืมลมหายใจเอาจิตอยู่กับลมหายใจ เราต้องได้อมตะ นี่ และช่วงก่อนตายเนี่ย คนจะมีอินทรีย์แก่กล้า จะบรรลุธรรมได้ เดี๋ยวจะอ่านพระสูตรนี้ให้ฟังซึ่งเป็นเรื่องที่ เหมือนเป็นเคล็ดลับเลยว่าง่ายมาก เราจะบรรลุธรรมได้ง่ายมากถ้าช่วงก่อนตายเราได้ฟังคำของตถาคตหรือได้ใคร่ครวญธรรมของตถาคต เพราะฉะนั้น <coughs> พระองค์ตรัสว่าก่อนตายเนี่ยพระองค์ตรัสว่า ให้เธอทั้งหลายเนี่ยจงเป็นผู้มีสติมีสัมปชัญญะรอคอยการทำกาละนี้เป็นอนุสาสนีของเราสำหรับพวกเธอทั้งหลาย นั้นก่อนตายให้เรามีสติสัมปชัญญะ มีแล้วทำอย่างไร เจริญสติปัฏฐานสี่สติปัฏฐานสี่พระองค์ อธิบายด้วยอะไรด้วยอานาปานสติ ดังนั้นแค่เรานั่งรู้ลมหายใจที่ไหลเข้าไหลออก เจริญอานาปานสติสติปัฏฐานสี่บริบูรณ์แล้วโพชฌงค์เจ็ดบริบูรณ์และวิชาวิมุตติจะบริบูรณ์ พระสูตรที่จะให้พวกเราทราบ ที่อาตมาได้บอกไปเมื่อสักครู่นี้ จะให้พวกเราได้ดูพระสูตรเต็มๆอันนี้เป็นฉบับหลวงเล่มที่19พระองค์บอกว่าภิกขุทั้งหลายฉันนั้นก็เหมือนกันสัตว์ที่จุติจากมนุษย์ไปแล้วจะกลับมาเกิดในพวกมนุษย์มีน้อยโดยที่แท้สัตว์ที่จุติจากมนุษย์ไปแล้วกลับไปเกิดในกำเนิดเดรัจฉานมีมากกว่า อันนี้อันที่หนึ่ง พระองค์บอกอีกว่า สัตว์ที่จุติจากมนุษย์ไปแล้วกลับมาเกิดในมนุษย์มีน้อยโดยที่แท้สัตว์ที่จุติจากมนุษย์ไปแล้วกลับไปเกิดในนรกมีมากกว่า นี่ครั้งที่สอง ครั้งที่สามพระองค์ตรัสว่าภิกขุทั้งหลายฉันนั้นก็เหมือนกันสัตว์ที่จุติจากมนุษย์ไปแล้วจะกลับมาเกิดในพวกเทวดามีน้อย โดยที่แท้สัตว์ที่จุติจากมนุษย์ไปแล้วกลับไปเกิดในนรกกำเนิดเดรัจฉาน ปิติวิสัยมีมากกว่า เทวดาก็เหมือนกันนะ เทวดาทั้งหมดที่ตายแล้ว หลังจากตายแล้วเทวดากลับมาเกิดเป็นเทวดาอีกเท่ากับเศษดินปลายเล็บ กลับมาเกิดเป็นมนุษย์เท่ากับเศษดินปลายเล็บเทวดาที่เหลือทั้งหมดไปสู่นรกกำเนิดเดรัจฉานเปรตวิสัย อาตมาจะให้ดู พระสูตรที่ตรัสเกี่ยวกับอานิสงส์การฟังสุตตะ ในพระสูตรแรก พระสูตรแรกจะอยู่ในฉบับหลวงเล่มที่ 21 ความแตกต่างของคนที่ได้สดับกับคนที่ไม่เคยสดับในคำตถาคต โดยสรุปจะสรุปให้ฟังก่อนว่า ถ้าคนที่ได้เคยสดับในคำตถาคตมาแม้สักครั้งหนึ่งสักบทหนึ่งหรือพระสูตรหนึ่ง แล้ววันใดวันหนึ่งเขาทำสมาธิได้ จะเป็นปฐมฌานทุติยฌานตติยฌานจตุตถฌานอย่างใด แล้วเขาดำรงสมาธินั้นได้ไม่เสื่อมจนกระทั่งตาย เขาจะไปเกิดเป็นเทวดาในชั้นที่เขาทำสมาธิได้ เช่นถ้าได้ปฐมฌานจะไปเป็นพรหมกายิกานังเทวนัง ทุติยฌานไปเป็นอาภัสสระตติยฌานไปเป็นสุภกิณหะ จตุตถฌานไปเป็นเวหภละ แต่เขาจะเป็นเทวดาที่เป็นอริยบุคคล หลังจากตายจากเทวดาจะปรินิพพาน แต่คนที่ทำได้สมาธิอย่างเดียวฌาน 1 2 3 4ไปเป็นเทวดาในแต่ละชั้นเหมือนกันก็จริงแต่จะเป็นเทวดาที่เป็นปุถุชน หลังจากตายจากเทวดาในชั้นนั้นแล้วจะไปสู่นรกกำเนิดฌานและเปรตวิสัย พระองค์จึงบอกว่านี้เป็นความพิเศษผิดแผกแตกต่างกันระหว่างอริยสาวกผู้ได้สดับกับปุถุชนผู้ไม่ได้สดับในเมื่อคติและอุปบัติยังมีอยู่ เมื่อการเกิดยังมีอยู่เขาจะเป็นอย่างนี้ ดังนั้นการได้ฟังคำตถาคตไม่เสียหลายในชีวิต และชีวิตของมนุษย์ที่เกิดมานั้นพระองค์บอกว่าเป็นการยากมากเป็นโอกาสยากมาก ที่สัตว์เนี่ยท่องเที่ยวอยู่ในสังสารวัฏแล้วจะมีจังหวะเกิดมาพอดีกับพระพุทธเจ้าแล้วได้เจอคำพระพุทธเจ้า ดังนั้นชีวิตนี้ของโยมที่ได้มาฟังเนี่ยสำหรับผู้ใหม่ไม่ใช่ง่ายเลย ส่วนสำหรับผู้เก่าก็ฟังซ้ำการฟังซ้ำในคำของตถาคตนั้นไม่มีเสียประโยชน์ เพราะคำของพระองค์นั้นเป็นข้อความลึก เราจะได้ ความเข้าใจที่ลึกซึ้งขึ้นปราณีตขึ้น โยมอ่านคำพุทธเจ้า10 รอบได้ใหม่10 รอบ ประสบการณ์นี้ จะไม่มีในการอ่านคำของใครในโลกนอกจากพระพุทธเจ้า และนี่คือความต่างของตถาคตภาสิตากับสาวกภาสิตาอย่างสิ้นเชิง ดังนั้นนี่จึงเป็นเหตุหนึ่งที่พระองค์ ตรัสกับภิกขุเลยว่าอย่าบัญญัติเพิ่มหรือเพิกถอนคำตถาคต บอกภิกขุทั้งหลายภิกขุทั้งหลายจักไม่บัญญัติสิ่งที่ไม่เคยบัญญัติ ภิกขุทั้งหลายจักไม่เพิกถอนสิ่งที่บัญญัติไว้แล้ว จักสมาทานศึกษาในสิกขาบทที่บัญญัติไว้แล้วอย่างเคร่งครัดอยู่เพียงใดความเจริญก็เป็นสิ่งที่ภิกขุทั้งหลายหวังได้ไม่มีความเสื่อมเลยอยู่เพียงนั้น ในอีกพระสูตรหนึ่ง นะ การที่เมื่อฟังแล้วได้สดับแล้วแล้วคนนั้นเนี่ยมีความคล่องปากขึ้นใจแทงตลอดอย่างดีด้วยความเห็น สี่เหตุปัจจัยนะ ได้ฟังคำตถาคตเนืองๆจนคล่องปากจนขึ้นใจ แล้วแทงตลอดอย่างดีด้วยทิฏฐิ คือทำความเข้าใจในสิ่งที่ตนเองทรงจำอานิสงส์ได้อะไร พระองค์บอกอานิสงส์ ถึงจะยังไม่ได้บรรลุธรรมบรรลุเป็นอริยบุคคลแต่เขาจะไปบรรลุในภพหน้า ซึ่งจะเป็นภพที่เป็นเทวดา พระสูตรเหล่านี้เราจะไม่เคยได้ยินได้ฟังมาก่อนเลย ในชีวิตสำหรับผู้ใหม่ถามตัวเองเลยว่าเคยได้ยินได้ฟังพระสูตรเหล่านี้ไหมไม่เคยเราไม่รู้เลยว่าอานิสงส์ของการฟังคำพุทธเจ้ามีมากขนาดนี้ และการที่ฟังคำพุทธเจ้าบ่อยๆจนกระทั่งคล่องปากขึ้นใจมีอานิสงส์ขนาดนี้ถึงแม้จะยังไม่บรรลุในชาตินี้แต่จะบรรลุในชาติหน้าพุทธเจ้าจะประกันไว้ บรรลุด้วยเหตุผลอะไรสี่เหตุผลหนึ่ง พระพุทธเจ้าบอกว่าตัวเขาเนี่ยจะระลึกถึงบทแห่งธรรมนั้นได้เอง อันที่สองเนี่ยเขาจะมีโอกาสไปได้ยินพวกภิกขุที่มีฤทธิ์ขึ้นไปแสดงธรรมในหมู่เทพบริษัท อันที่สาม ถ้าไม่ได้สองโอกาสเขาจะได้โอกาสที่สามคือเขาจะไปได้ยินพวกเทพบริษัทแสดงธรรมด้วยกันเอง และเมื่อเขาฟังซ้ำอีกครั้งเขาจะบรรลุธรรมทันทีนี่เป็นคุณสมบัติพิเศษของเทวดา ถ้าได้ฟังซ้ำอีกครั้งจะบรรลุธรรม ในธรรมที่เขาเคยสั่งสมมาสมัยเป็นมนุษย์เมื่อชาติที่แล้ว อันที่สี่คือพวกเทพบริษัทผู้เกิดก่อนจะมาเตือนเทพบริษัทผู้เกิดหลัง ถึงธรรมะที่เคยได้ยินได้ฟังมาในสมัยเป็นมนุษย์ แล้วเขาจะบรรลุธรรมทันที บรรลุธรรมขั้นต่ำคืออย่างน้อยโสดาบันถ้าเราได้โสดาบันก็คือเกิดเองไม่เกิน7คราว จะปรินิพพาน ไม่มีภพที่8นี่เป็นอานิสงส์ของการฟังคำของตถาคต นั้นด้วยเหตุผลต่างๆเนี่ยเราจึงพยายาม ให้ชาวพุทธเนี่ยได้ฟังคำของศาสดาตัวเอง เน้นมาที่พุทธวจนะ คำที่ออกจากปากพุทธะคือชื่อของพระพุทธเจ้าวจนะคือคำพูดคือคำพูดที่ออกจากปากพระพุทธเจ้าโดยตรง อย่าไปกลัวว่าไม่เข้าใจ พระพุทธเจ้าบอกเลยว่า ถ้าเป็นมนุษย์เนี่ยมีศักยภาพในการที่จะรู้ธรรมะนี้ได้ไม่เกินความสามารถของมนุษย์ อาศัยฟังเรื่อยๆโยมฟังคราวแรกเนี่ยไม่เข้าใจไม่เป็นไรฟังซ้ำฟังซ้ำฟังซ้ำ แล้วเข้าใจเอง การเข้าใจจะเกิดจากการฟังซ้ำฟังซ้ำเรื่อยๆเราจะเริ่มทรงจำได้ การที่คนคนหนึ่งเนี่ย ไม่รู้อะไรเลยแล้วจะมารู้คำพุทธเจ้าได้ยังไงเนี่ยพระองค์บอกมี12ขั้นตอน หนึ่งต้องมีศรัทธา มีการเข้าไปหาเข้าไปนั่งใกล้เงี่ยโสตลงฟังซึ่งธรรมทรงจำธรรมนั้นไว้ ใคร่ครวญพิจารณาเนื้อความที่ตนทรงจำไว้ธรรมทั้งหลายจะทนต่อการเพ่งพิสูจน์ฉันทะจึงจะเกิดขึ้นผู้มีฉันทะจะมีอุตสาหะผู้มีอุตสาหะจะพิจารณาหาความสมดุลแห่งธรรมและตั้งตนไว้ในธรรม12ขั้นตอน ฉะนั้นการที่เราจะใคร่ครวญธรรมะจะต้องจำได้ก่อน การจะจำได้ต้องฟังก่อน ดังนั้นพระองค์จึงบอกการฟังธรรมเป็นธรรมมีอุปการะมากต่อการทรงจำจึงให้ฟังเนืองๆฟังคำพุทธเจ้าเนืองๆฟังบ่อยๆจะเริ่มจำได้ และการทรงจำเป็นธรรมมีอุปการะมากต่อการใคร่ครวญธรรมการใคร่ครวญธรรมไม่ใช่ใคร่ครวญด้วยการปรุงแต่งเอาเองแต่ใคร่ครวญจากสัญญาการทรงจำคำของตถาคต เพราะคำตถาคตนั้นเป็นสัจจะความจริงที่ธรรมทั้งหลายจะทนต่อการเพ่งพิสูจน์ นี่เหตุปัจจัยคืออย่างนี้ ลักษณะธรรมที่เรียงร้อยกันอย่างนี้เป็นเหตุเป็นผลกันอย่างนี้พระองค์เรียกอิทัปปัจจยตา หลักของอิทัปปัจจยตามี4บรรทัดเอง อิมัสมิงสติอิทังโหติแปลว่าเมื่อสิ่งนี้มีสิ่งนี้ย่อมมี อิมัสสุปาทาอิทังอุปชติเพราะการเกิดขึ้นแห่งสิ่งนี้สิ่งนี้จึงเกิดขึ้น อิมัสมิงอสติอิทังนโหติเมื่อสิ่งนี้ไม่มีสิ่งนี้ย่อมไม่มี อิมัสสนิโรธาอิทังนิรุชติเพราะการดับไปแห่งสิ่งนี้สิ่งนี้จึงดับไป พระศาสดาของเราแสดงธรรมที่ประกอบด้วยเหตุ ธรรมทั้งหลายเกิดแต่เหตุทั้งนั้น ไม่มีอะไรที่ไม่มีเหตุในการเกิดแม้แต่อวิชชาก็มีเหตุ ดังนั้นปฏิจจสมุปบาทคือธรรมชาติที่ อาศัยเหตุปัจจัยในการเกิดขึ้นไปเรื่อยๆเพราะมีอวิชชาเป็นปัจจัยจึงมีสังขารทั้งหลายเพราะมีสังขารเป็นปัจจัยจึงมีวิญญาณเพราะมีวิญญาณเป็นปัจจัยจึงมีนามรูปเพราะมีนามรูปเป็นปัจจัยจึงมีสลายตนะเพราะมีสลายตนะเป็นปัจจัยจึงมีผัสสะเพราะมีผัสสะเป็นปัจจัยจึงมีเวทนาเพราะมีเวทนาเป็นปัจจัยจึงมีตัณหา เพราะมีตัณหาเป็นปัจจัยจึงมีอุปทานภพชาติชรามรณะเหตุเกิดของความตายมีได้อย่างไรทุกอย่างมีเหตุมาหมด และเหตุดับของความตายจะดับไปได้อย่างไรทุกอย่างมีเหตุในการดับความตายดับได้ถ้าดับตามเหตุแบบนี้ และความตายเกิดได้เพราะมันเกิดมาอย่างนี้ นี่เป็นองค์ความรู้ที่พระพุทธเจ้าบอกว่าเป็นความรู้ที่เร่งด่วนอันดับแรกของชีวิต ที่เกิดมาเป็นมนุษย์ต้องรู้ เพราะไม่รู้ว่าความตายจะเกิดแก่เราเมื่อไหร่ กายสัพเพทากายจะแตกทำลายเมื่อไหร่ ไม่มีใครทราบเจ้าตัวก็ไม่ทราบว่าเราเองจะตายวันนี้พรุ่งนี้มะรืนนี้ ดังนั้นพระองค์จึงไม่ให้ประมาทต่อความตาย เรามีชีวิตอยู่ในโลกเนี่ย เรามีความรู้ในทางโลกเพียงเพื่อดำรงชีวิตอยู่ก่อนตายแค่นั้นเองแต่หลังจากตายแล้วล่ะไปไหนล่ะ ไปไหนทำอะไร พระพุทธเจ้าบอกหมด คติที่ไปของสัตว์จะเป็นยังไง อย่างที่บอกแล้ว มันลงข้างล่างเสียส่วนมาก ให้จะกลับมาดำรงความเป็นมนุษย์หรือได้ไปเป็นเทวดาก็เหลือน้อยเท่ากับเศษดินปลายเล็บ ดังนั้นนี่คือสิ่งที่เราประมาทไม่ได้ ดังนั้นในความไม่ประมาทนี้ วิธีป้องกันง่ายๆคือฟังคำพุทธเจ้าไปก่อนฟังไปก่อน ไม่เข้าใจไม่เป็นไรฟังซ้ำฟังซ้ำไปเรื่อยๆได้อานิสงส์แน่นอน แค่ได้สดับทำสมาธิได้ไปเป็นเทวดาและปรินิพพานในภพนั้น ถ้าสดับแล้วคล่องปากขึ้นใจแทงตลอดอย่างดีด้วยทิฏฐิถึงจะขาดสติก็ได้ไปเป็นเทวดาและจะบรรลุธรรมแน่นอน และถ้าได้ฟังในช่วงก่อนตายในมิคสาลาสูตร ใครจะเลวมาขนาดไหนก็ตามไม่สนใจก่อนตายคุณได้ฟังคำตถาคตไหม ถ้าได้ฟังผู้เจ้ารับประกันว่าจะละสังโยชน์ห้าเบื้องต่ำได้ สังโยชน์คือเครื่องร้อยลัดให้สัตว์เนี่ยติดอยู่ในภพจะมีสิทธิ์ ละได้ห้าครึ่งหนึ่งเลย ใครละได้ห้าแล้วแล้วได้ฟังคำตถาคตก่อนตายจะละได้ห้า จะได้เป็นอรหันต์ดังนั้นนี่เป็นประโยชน์มากต่อคนที่กำลังใกล้จะเสียชีวิต เมื่อวานเอง โยมอยู่คณะหนึ่งเจ้าของสยามสตีล มาบอกว่าคุณแม่เขาเนี่ย อายุ107แล้ว กำลังจะตายไม่ตายตายไม่ตาย ทำยังไงดีอาตมาบอกเอาคำตถาคตไปฟังด่วนเลยด่วนเลย ก็เอาลำโพงที่ใส่ SD card บอกให้เปิดแต่คำพระพุทธเจ้า เมื่อเช้าเพิ่งตายพอดี รอด ได้อานิสงส์ตามที่พระเจ้าบอกเลยในผักกุณสูตร ผิวพรรณผ่องใส โยมดูศพได้เลยนะ คนที่ฟังคำตถาคตก่อนสิ้นชีวิตแล้วละสังโยชน์ห้าได้ พระอานนท์ถามพระเจ้าเลยทำไม ศพมีผิวพรรณผ่องใส พระเจ้าบอกอานนท์ไม่ผ่องใสได้อย่างไร นี่เป็นอานิสงส์ของการได้ฟังคำตถาคตก่อนสิ้นชีวิต คนที่ละสังโยชน์ห้าไม่ได้จะละได้คนที่ละได้แล้วจะได้เป็นอรหันต์ ละสังโยชน์ห้าไม่ได้ เบื้องต่ำห้าไม่ได้คือปุถุชนนี่เอง โยมยังเป็นปุถุชนเต็มขั้นเลยเต็มร้อยเลย แต่ได้ฟังคำพุทธเจ้าก่อนสิ้นชีวิต หลุดพ้นได้ ละสังโยชน์ได้ห้าเนี่ยสูงกว่าสกทาคามี โสดาบันกับสกทาคามีละสังโยชน์ได้แค่3ตัวจาก10ตัว อีก2ตัวเนี่ยคือพวกละสังโยชน์ห้าได้หรือพวกอนาคามี โยมสามารถได้ถึงอนาคามี คุณสมบัติอนาคามีคืออะไรเกิดอีกคราวเดียวแล้วจับปรินิพพานในภพนั้นไม่เวียนกลับจากโลกนั้นเป็นธรรมดา ดังนั้นนี่เป็นประโยชน์มหาศาลที่พระสูตรพวกนี้เราไม่เคยได้ยินได้ฟังมาก่อนแน่นอน ถ้าเราไม่เคยเสพคบพุทธวจนะ และข้อมูลนี้เป็นข้อมูลเก่าไม่ต้องไปแต่งอะไรใหม่ ตั้งแต่สมัยรัชกาลที่1แล้ว ไม่ต้องไปดัดแปลงอะไรก๊อปปี้มาเลยก๊อปปี้ดึงมา <coughs> ทรงจำให้ได้แล้วนำมาเปิดเผย วันนี้จึงเป็นประโยชน์มาก ต่อทุกคนที่ เราได้ฟังคำของตถาคตแท้ๆ จากข้อมูล 2,000 กว่าปี นั้น วันนี้ถ้าใครอยากเป็นโสดาบัน โยมดูในนี้เรารวมไว้ให้แล้ว50กว่านัยยะ โยมตรวจเลยตัวเองเนี่ยมีคุณธรรมตามนี้ไหม ถ้ามีพระพุทธเจ้าให้พยากรณ์ตัวเองได้เลยว่าเราเป็นโสดาบันแล้ว ไม่มีใครพยากรณ์ใครได้นอกจากพระพุทธเจ้า หรือตัวเองที่พยากรณ์ตามหลักธรรมที่พระองค์ได้บัญญัติเอาไว้ โสดาบันง่ายๆอย่างหนึ่งที่บอกที่พระองค์ตรัสไว้คือ มีความมั่นคงอย่างไม่หวั่นไหวในพระพุทธ พระธรรมและพระสงฆ์ และมีศีลอันเป็นที่รักของพระอริยเจ้าคือศีล ที่ไม่ขาดไม่ทะลุไม่ด่างไม่พร้อยคือศีลห้านั่นเองพระองค์ชี้ไปที่ศีลห้าโยมมีศีลห้าบริบูรณ์และมีความมั่นคงพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ พระองค์บอกให้พยากรณ์ตนเองเลยว่าเราเป็นโสดาบันแล้ว แต่ความมั่นคงในพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ของพระพุทธเจ้าเนี่ย มากนะ ไม่ใช่หลวมๆอย่างเราชาวพุทธทุกวันนี้เราชาวพุทธทุกวันนี้แบ่งปันความรักศรัทธาตถาคตออกไปสู่เจ้าที่เจ้าทางพระพรหมพระภูมิเทพนั่นโน้นนี้เยอะแยะไปหมดเลย ในวัดวาอารามเองมีเทพเจ้านั้นโน้นนี้เต็มไปหมดมีไม่ได้ ความมั่นคงในพระเจ้าคืออย่างนี้ ไม่มีการแบ่งปัน พระองค์เรียก ใช้บาลีว่าอเวจจัปปสาเทนะหรือตถาคเตเอกันตคโตอภิปสันโน อภิคืออย่างยิ่งปสันโนปัสสนะคือความเลื่อมใสเลื่อมใสอย่างยิ่ง ตถาคเตคือ ในตถาคตเอกันตคโตคือหนึ่งเดียว หนึ่งเดียวในตถาคตไม่มีการแบ่งปัน นี่คือโสดาบัน ที่เขาจะมีความหยั่งลงมั่นในศาสดาของเขาประดุจเหมือนเสาหินที่ยาว16ศอกฝังลึกลงในดิน8ศอกโผล่ขึ้นมา8ศอกจะไม่หวั่นไหวต่อแรงลมฝนที่มาทั้งสี่ทิศฉันใดก็ฉันนั้น คนที่รู้อริยสัจแล้วมั่นคงกับพระเจ้าแล้ว ไม่หวั่นไหววาทะของใครในโลก มั่นคงมากและผู้นี้ เที่ยงแท้ต่อการปรินิพพาน เกิดอีกไม่เกิน7คราวไม่มีภพที่8ของโสดาบัน เป็นผู้ที่ผู้เจ้าประกันแล้วว่าพ้นจากนรกกำเนิดฌานและเปรตวิสัย ไม่ต้องไปเกิดในอบายอีกต่อไป